โอเล่ซุปเปอร์สตรอเบอรี่ใหม่ ลูกอมวิตามินซีสูง
พบกับ Breaking Now 10 นาฬิกากับสลิตาค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสั่งจัดระเบียบวาระการประชุมครม.ก่อนที่จะเสนอเรื่องมาที่ครม.ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนายอัมพลกิติอัมพลได้มีหนังสือถึงรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงและกรมต่างๆเรื่องการกำหนดขั้นตอนการเสนอเรื่องต่อครม.โดยระบุว่านายกรัฐมนตรีมีนโยบายให้การประชุมครม.และการเสนอเรื่องต่อครม.มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นจึงขอให้ส่วนราชการรายงานการวิเคราะห์สรุปผลการศึกษาที่กระทบต่อเศรษฐกิจสังคมการเมืองหรือด้านอื่นๆรวมถึงค่าใช้จ่ายและแหล่งที่มาของเงินก่อนเสนอเรื่องต่อครม.ค่ะ เลขาธิการของ UN นะคะได้ร่วมเดินขบวนครั้งใหญ่เพื่อเรียกร้องให้นานาประเทศหันมาแก้